วันนี้นะครับเราจะไปคุยกันถึงว่า 9 มหาลัยที่ดีที่สุดของจีน หรือว่า C9 เนี่ยมีมหาลัยไหนบ้าง และแต่ละมหาลัยเนี่ยโดดเด่นด้านไหนบ้างสำหรับนักเรียนที่ต้องการจะไปเรียนต่อที่มหาลัยจีนนะเป้าหมายสูงสุดของนักเรียนหลายๆคนเนี่ยคือการได้เข้ามหาวิทยาลัยที่อยู่ในโครงการ C9 นะครับหรือภาษาจีนก็คือจิ๋วเชี่ยวเหลียนเหมิงซึ่งถ้าแปลตรงตัวเนี่ยก็คือพันธมิตร 9 สถาบันนะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะมักเรียกมหาลัยกลุ่ม C9 เนี่ยว่าเป็น Chinese Ivy League หรือก็คือ Ivy League ของประเทศจีนนะครับคือมันเป็นการเปรียบเทียบคุณภาพของมหาลัยเหล่านี้ครับที่เทียบเท่ากับ Ivy League ฝั่งอเมริกาเนาะที่ทุกคนรู้จักอย่าง Harvard UPenn Yale Columbia ก็เป็นมหาลัยชื่อดังของจีนเนี่ย C9 เนี่ยก็จะเทียบเท่ากับ Ivy League ของฝั่งนั้นได้เลยนะครับซึ่งจริงๆสำหรับการเรียนต่อมหาลัยจีนเนาะของนักเรียนคนไทยหรือนักเรียนต่างชาติเนี่ยก็ควรดูมหาลัยที่อยู่ในโครงการรัฐบาลจีนเนาะซึ่งรัฐบาลจีนเนี่ยเขาจะมีหลายๆโครงการที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นการจัดอันดับมหาลัยว่ามหาลัยที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเป็นมหาลัยคุณภาพนะครับก็จะมีตั้งแต่เช่นแบบ C9 985 211 เนาะซึ่งแต่ละ list เนี่ยก็จะมีมหาลัยที่เยอะขึ้นตามลำดับแต่ทุกๆ list เนี่ยก็จะมี C9 อยู่เพราะว่าเป็นมหาลัยที่ top ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะไปดูกันครับว่ามหาลัย C9 เนี่ยมีที่ไหนบ้างและแต่ละที่มีจุดเด่นอย่างไรบ้างเราไปดูมหาลัยอันดับที่ 9 ที่อยู่ใน C9 เนาะนั่นก็คือมหาวิทยาลัยซีอันเจียวทงหรือถ้าภาษาจีนก็คือซีอันเจียวทงต้าเฉวยสถานที่ตั้งของซีอันเจียวทงเนี่ยก็อยู่ที่เมืองซีอันมณฑลฉานซีนะครับอันดับโลกของซีอันเจียวทงก็อยู่ที่อันดับ 305 ของโลกเนาะนี่ตาม QS World Ranking นะครับสาขาที่โด่งดังของซีอันเจียวทงเนี่ยอันแรกก็คือจะเป็นพวกวิศวะและเทคโนโลยีนะครับและอันที่ 2 ก็คือเรื่องของวิทยาศาสตร์ อย่างเช่นเรื่องของการผลิตพวกเซมิคอนดักเตอร์พวกชิปส์ที่ไว้ใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ได้เริ่มมีการวิจัยที่ซีอันเจียวทงตั้งแต่ปี 1958 นะโดยที่เขามีการก่อตั้งโรงเรียนหนึ่งที่ชื่อว่า School of Microelectronics ขึ้นตั้งแต่ยุคนั้นนะครับซึ่งก็คือเป็นคล้ายๆกับสาขาหนึ่งของซีอันเจียวทงเนาะที่ทำงานวิจัยและพัฒนาพวกเซมิคอนดักเตอร์ของจีนเนี่ยโดยเฉพาะซึ่งเขาทำมาตั้งแต่ยุคนั้นก็คือหลายสิบปีแล้วจนถึงยุคปัจจุบันก็แสดงให้เห็นว่าเป็นมหาลัยที่ค่อนข้างมีความล้ำสมัยนวัตกรรมที่ล้ำสมัยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการผลิตชิปซึ่งปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากเนื่องจากเรื่องของเรื่อง AI เรื่องของคอมพิวเตอร์ที่เป็นคอมพิวเตอร์อัจฉริยะที่ต้องใช้ระบบการประมวลผลจากชิปเนี่ยที่มีค่าที่สูงมากนะครับแล้วก็ที่ซีอันเจียวทงเนี่ยยังเป็นมหาลัยที่คิดค้นเครื่องจักรพลังงานไอน้ำเครื่องแรกที่เรียกว่า Once Through Boiler ของประเทศจีนคือต้องบอกงี้ว่าเครื่องจักรไอน้ำเนี่ยถ้าเป็นระบบปกติเนาะสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นระบบที่เหมือนคล้ายเป็นหม้อใหญ่ๆอันหนึ่งที่ระบบตัว ไอน้ำเนี่ยมันจะไหลเวียนอยู่แล้วก็ผลิตพลังงานเนาะแต่ระบบ once through boiler เนี่ยถ้านึกภาพออกเหมือนกับเป็นท่อยาวๆท่อหนึ่งที่พอความร้อนมันผ่านไปปุ๊บเนี่ยมันสร้างพลังงานเสร็จตัวไอน้ำก็จะถูกปล่อยออกจากตรงปล่องไอน้ำนะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างให้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงนะครับซึ่งมันสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นการคิดค้นที่ทำให้ประเทศจีนเนี่ยมีแหล่งพลังงานที่เพียงพอสำหรับการเซิร์ฟหรือการให้บริการคนจีนที่มีเป็นพันล้านคนได้เนี่ยในยุคหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับซีอันเจียวทงเนี่ยคือต้องบอกว่าจริงๆซีอันเจียวทงเป็นมหาลัยที่เริ่มต้นที่เมืองเซี่ยงไฮ้นะในปี 1896 ในชื่อของหนานหยางกงเฉียก็คือเป็นโรงเรียนรัฐหนานหยางแต่ในปี 1956 เนี่ยถูกรัฐบาลจีนยุคนั้นเนี่ยสั่งให้ย้ายไปที่เมืองซีอันแทนเพราะว่าเป็นนโยบายภาครัฐแต่ว่าระหว่างการย้ายเนี่ยแผนการย้ายก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ว่าทรัพยากรหลายๆอย่างเนี่ยอย่างเช่นอาจารย์พวกอุปกรณ์การเรียนคณะการเรียนเนี่ยถูกย้ายไปหมดแล้วนะครับทำให้มหาลัยแห่งเนี่ยเกิด2วิทยาเขตขึ้นอันนึงก็คือที่ซีอันและอีกอันนึงก็คือที่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ซึ่งที่อยู่เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นช่างไห่เจียวทงและยังเป็นมหาลัยที่ยังสอนอยู่ณปัจจุบันซึ่งช่างไห่เจียวทงถือว่าเป็นหนึ่งในมหาลัยใน C9 เหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึงหลังจากนี้อีกต่อมามหาลัยที่ 8 ของ C9 นั่นก็คือที่สถาบันเทคโนโลยีแห่งฮาร์บินหรือภาษาจีนคือฮาร์เออร์บินกงเย่ตาเฉวยถ้าเรียกสั้นๆให้ฟังง่ายๆก็ฮากงต้านะครับสถานที่ตั้งของฮากงต้าเนี่ยก็อยู่ที่เมืองฮาร์บินที่มณฑลเฮหลงเจียงซึ่งก็คืออยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนเนี่ยก็ฮาร์บินถ้าใครรู้เนาะก็เป็นเมืองที่หนาวมากๆเป็นเมืองที่หิมะตกหนักมากๆและแทบจะเป็นเมืองที่หนึ่งในเมืองที่หนาวที่สุดในโลกในช่วงฤดูหนาวเนี่ยบางปีติดลบถึง 40-50 องศาได้โดยที่ฮากงต้าเนี่ยอยู่ที่อันดับ 256 ของโลกนะครับสาขาที่โด่งดังของฮากงต้าเนี่ยหลักๆก็จะเป็นเรื่องของวิศวะและเทคโนโลยีเนาะตามชื่อมหาลัยเลยเพราะมหาลัยเนี่ยคือเป็นสถาบันเทคโนโลยีนะครับโดยการคิดค้นหลายๆอย่างของจีนเนี่ยเกิดขึ้นที่ฮากงต้าเนาะหลายๆอย่างที่เป็นสิ่งแรกของจีนเนี่ยเกิดขึ้นที่นี่อย่างเช่นการคิดค้นอนาล็อกคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของจีนเนี่ยซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นเครื่องวัดค่าเครื่องประมวลผลสมัยก่อนคืออย่างสมัยก่อนมันจะไม่ใช่เป็นคอมพิวเตอร์หรือเป็นเครื่องคิดเลขแบบยุคปัจจุบันเนาะที่แบบพอใส่ข้อมูลไปปุ๊บมันจะออกมาเป็นตัวเลขที่ชัดแต่ยุคโบราณหรือยุคหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นการที่เป็นคล้ายๆตัวเครื่องวัดเหมือนกับเวลาเราขับรถอยู่เนาะมันก็จะมีเป็นสัญญาณขึ้นถูกไหมว่าเป็นตอนนี้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะอย่างค่าต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการบอกค่าง่ายๆเช่นค่าไฟฟ้าค่าความดันเกี่ยวกับค่า สิ่งต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่บอกแบบอนาล็อกนะครับซึ่งเครื่องนั้นเครื่องแรกเนี่ยก็เป็นการคิดค้นที่ฮากงต้าหรือแม้แต่อย่างการคิดค้นคอมพิวเตอร์แบบดิจิตอลเครื่องแรกของจีนเนี่ยที่ประมวลผลออกมาเป็นตัวเลขชัดๆได้เนี่ยก็มีที่ฮากงต้าเหมือนกันหรือแม้แต่การคิดค้นเครื่องเล่นหมากรุกอัจฉริยะที่แบบสามารถเล่นหมากรุกชนะคนได้เครื่องแรกของจีนเนี่ยก็มีที่ฮากงต้าคิดค้นเครื่องเรดาร์จับสัญญาณแบบทันสมัยการคิดค้นยานอวกาศรุ่นแรกๆของจีนอย่างยานอวกาศเฉินโจวกับไควโจวเนี่ย ก็ล้วนมีจุดกำเนิดที่ฮากงต้าทั้งสิ้นและที่ฮากงต้าเนี่ยยังถือว่าเป็นหนึ่งในแหล่งงานวิจัยลับของรัฐบาลจีนเลยนะครับโดยเขาทำงานใกล้ชิดกับกองทัพปลดแอกประชาชนจีนเนี่ยหรือ People's Liberation Army ของจีนเนี่ยและก็เป็นองค์กรเกี่ยวกับโครงการทางอวกาศของจีนอีกด้วยซึ่งฮากงต้าเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน7ลูกชายของความมั่นคงของจีนเนาะมันเป็นฉายาที่เขาตั้งให้กับ7สถาบันวิจัยที่ทำงานขั้นสูงให้กับรัฐบาลจีนทั้งเรื่องของเทคโนโลยีข้อมูลความมั่นคงอวกาศและอื่นๆนะครับซึ่งฮากงต้าเนี่ยมีความสำคัญถึงขั้นว่ารัฐบาลอเมริกาเนี่ยจัดให้มหาลัยแห่งนี้อยู่ใน Entity List เนาะซึ่งเป็นรายชื่อองค์กรที่ห้ามมีการซื้อขายสินค้ากับสหรัฐอเมริกายกเว้นว่าได้รับใบอนุญาตพิเศษเท่านั้นนะครับซึ่งมันถือว่าเป็น list พิเศษของทางรัฐบาลอเมริกามากๆที่เขาจะใส่แค่พวกองค์กรที่แบบมีความขัดแย้งกับอเมริกาหรือมีความ sensitive สูงในเรื่องของความมั่นคงนะครับก็แสดงให้เห็นเลยว่าฮากงต้าเนี่ยมีส่วนสำคัญกับความมั่นคงของประเทศจีนเป็นอย่างสูงต่อมามหาลัยอันดับที่ 7 ของ C9 เนาะนั่นก็คือที่ University of Science and Technology of China เนาะหรือถ้าภาษาจีนก็คือจงกัว科学技术大学ถ้าเรียกสั้นๆก็คือ USTC นะครับโดยที่ USTC เนี่ยสถานที่ตั้งอยู่ที่เมืองเหอเฟยมณฑลอันฮุยอันดับของ USTC อยู่ที่อันดับ 132 ของโลกสาขาที่โด่งดังเนี่ยก็ตามชื่อเลยก็คือเป็นพวกวิทยาศาสตร์นะครับก็วิศวะเทคโนโลยีโดยเฉพาะเรื่องของพวก Quantum Computing กับ Nano Technology โดยที่ USTC เนี่ยเป็นสถานที่คิดค้น Quantum Computer ที่เป็นรูปแบบ photonic เครื่องแรกของโลกที่ชื่อว่าจิ๋วจ้างนะครับคือมันเป็นคอมพิวเตอร์ที่ได้รับการยอมรับว่ามีเขาเรียกว่า Quantum Supremacy เนาะคือสามารถแก้โจทย์ปัญหาแบบที่ซับซ้อนมากๆที่คอมเครื่องไหนก็ตามบนโลกเนี่ยที่เป็นคอมปกติเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ได้ในระยะเวลาอันแบบสั้นนี้นะครับก็คือเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมากๆเพราะต้องบอกว่าคอมพิวเตอร์ทั่วไปเนี่ยเขาจะประมวลผลแบบ binary เนาะคือเป็นคล้ายๆดิจิตอลคือใช้เลข0กับเลข1เนี่ยในการสั่งการเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดเนาะแต่ระบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยจะประมวลผลแบบ qubit ก็คือทำให้การประมวลผลแบบ0 1เนี่ยสามารถทำด้วยกันพร้อมๆกันได้นะทำให้การประมวลผลเนี่ยมันรวดเร็วทวีคูณขึ้นจากคอมพิวเตอร์ทั่วไปพวก MacBook ของเราหรือคอมพิวเตอร์แบบ Dell ทั่วๆไปนะครับโดยระบบของจิวจ้าเนี่ยจะใช้อนุภาคแสงไฟเนาะก็คือใช้โฟตอนเนี่ยที่เป็นอนุภาคที่อยู่ในไฟทั่วๆไปนะครับในการสร้างคิวบิตขึ้นเพื่อประมวลผลข้อมูลต่างๆที่เข้ามาและ USTC เนี่ยยังถือว่าเป็นมหาลัยในจีนแห่งเดียวนะที่มีสถาบันระดับชาติอยู่ถึง 2 แห่งด้วยกันเนาะก็คือมีอันหนึ่งคือ National Synchrotron Radiation Laboratory ซึ่งทำงานวิจัยเกี่ยวกับพวกกัมมันตรังสีเนาะกับ Hefei National Laboratory of Physical Science เนาะซึ่งอันนี้ก็คือทำงานวิจัยเกี่ยวกับพวกฟิสิกส์เกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ทางด้านธรรมชาติโดยเฉพาะนะครับต่อมาคือมหาลัยอันดับที่ 6 ของ C9 เนาะนั่นคือมหาวิทยาลัยนานกิงหรือก็คือหนานจิงต้าเฉวยถ้าเรียกสั้นๆก็คือหนานต้านะโดยที่หนานจิงต้าเฉวยหรือหนานต้าเนี่ยสถานที่ตั้งก็อยู่ที่เมืองนานกิงที่มณฑลเจียงซูอันดับโลกของหนานต้าเนี่ยอยู่ที่อันดับ 103 ของโลกโดยสาขาที่ดังก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ natural science เนาะก็คือพวกวิทยาศาสตร์ธรรมชาติและการที่ 2 คือเรื่อง history หรือประวัติศาสตร์โดยสถานที่ตั้งของที่มหาวิทยาลัยนานกิงเนี่ยเป็นสถานที่ตั้งของ Laboratory of Solid State Microstructure เนาะซึ่งเป็น lab ที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับพวกวัสดุศาสตร์โดยเฉพาะซึ่งเขาจะเช่นทำงานวิจัยเกี่ยวกับกระบวนการการสร้างวัสดุต่างๆอย่างเช่นพวกเซมิคอนดักเตอร์โพลิเมอร์ liquid crystal ที่เป็นพวกวัสดุที่ปัจจุบันเนี่ยเอาไว้สร้างพวก iPhone บ้างพวกโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์กับเทคโนโลยีของประเทศจีนแล้วก็นอกจากเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยอย่างที่บอกว่าที่มหาลัยนานกิงเนี่ยก็มีการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Peace Science Research Center เนาะที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับความสันติภาพของโลกโดยเฉพาะซึ่งมันก็ลิงก์สู่ประวัติศาสตร์ของเมืองนานกิงเนาะเพราะต้องเล่าให้ฟังว่าเมืองนานกิงเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของสันติภาพของประเทศจีนเนาะเพราะเหตุการณ์ในปี 1937 เนี่ยที่มีเหตุการณ์สังหารหมู่ที่นานกิงขึ้นจากการลุกรานของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทำให้สิ่งนี้มันเป็นแผลใหญ่ของประเทศจีนโดยเฉพาะที่เมืองนานกิงเนาะเพราะตอนนั้นเนี่ยมีคนเสียชีวิตมากกว่า 200,000 คนนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เขาค่อนข้างที่จะแบบต่อต้านเรื่องสงครามมากๆถ้าไปเมืองนานกิงเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเมืองที่แบบคล้ายๆกับฮิโรชิมากับนางาซากิที่ญี่ปุ่นเนาะที่เขาจะแบบค่อนข้างรณรงค์เรื่องสันติภาพเป็นอย่างสูงทำให้เรื่องเกี่ยวกับการวิจัยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสันติภาพเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยจะมีการศึกษาค่อนข้างละเอียดที่มหาวิทยาลัยนานกิงโดยหนึ่งในเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนานต้าเนี่ยคือเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของจีนเนาะที่รับนักศึกษาทั้งเพศชายและเพศหญิงอย่างเท่าเทียมกันในปี 1920 เนาะเพราะอย่างที่รู้กันว่าเมืองจีนเนี่ยถ้าเป็นจีนโบราณก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับผู้ชายมากกว่านะครับสมัยก่อนผู้หญิงเนี่ยอาจจะถูกละเลยและไม่ได้รับการศึกษาเท่ากับนักศึกษาเพศชาย ก็ทำให้เห็นว่าที่หนานต้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแฟร์และให้ความรู้เท่าเทียมกับทุกๆเพศ แล้วก็ยังเป็นมหาลัยจีนแห่งแรกที่มีการทำงานร่วมกับสถาบันชาติตะวันตก คือการร่วมมือกับ John Hopkins University ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยในการสร้าง Hopkins Nanjing Center of Chinese American Study ในปี 1986 ซึ่งเป้าหมายของเขาเนี่ยเพื่อพัฒนาบุคลากรที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับบริบทการเมืองความสัมพันธ์ของทั้งฝั่งจีนและอเมริกานะครับ ก็ถือว่ามีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องวงการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของชาติตะวันตกกับชาติตะวันออกทีเดียวเลย ต่อมาคือมหาลัยอันดับที่ 5 ของ C9 นะครับ นั่นก็คือที่มหาวิทยาลัยเจ้อเจียง หรือเจ้อเจียงต้าเฉียเรียกสั้นๆก็คือเจ้อต้านะครับโดยสถานที่ตั้งของเจ้อต้าเนี่ยก็อยู่ที่เมืองหังโจวที่มณฑลเจ้อเจียงนะครับโดยอันดับที่โลกของมหาลัยเจ้อเจียงเนี่ยอยู่ที่อันดับ 49 ของโลก โดยสาขาที่โดดเด่นเนี่ยก็จะมีเรื่องของ engineering โดยเฉพาะเรื่องของแบบเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็เรื่องของ agricultural science หรือพวกวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเกษตรกรรมนะครับ โดยที่ต้องบอกว่าอย่างที่เมืองหางโจวเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งสตาร์ทอัพสำคัญของจีนเนาะมีพวก headquarter ของบริษัทใหญ่ๆอยู่เป็นจำนวนมาก และที่มหาลัยเจ้อเจียงเนี่ยถือว่าเป็นมหาลัยที่มีศิษย์เก่าที่เป็นผู้ก่อตั้งสตาร์ทอัพชื่อดังของจีนอยู่ 3 แห่งด้วยกันเนาะอันแรกก็คือบริษัท DeepSeek นะครับก็เป็นบริษัทที่ผลิตตัวแชทบอท AI ที่เอามาแข่งกับ ChatGPT คนที่เป็นศิษย์เก่าของเจ้อเจียงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งของ DeepSeek นะครับอีกอันหนึงก็คือบริษัทชื่อว่า Manycore เนาะก็เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับตัวการทำพวกดีไซน์ภาพสามมิติเกี่ยวกับงานสามมิติต่างๆเนี่ยก็จบที่มหาลัยเจ้อเจียงเหมือนกัน หรือแม้แต่บริษัทอย่างเช่น Deep Robotics เนาะซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับหุ่นยนต์ quadruped ก็คือหุ่นยนต์ที่เป็นสี่ขาที่เลียนแบบพวกสัตว์ชนิดต่างๆนะครับเอาไว้ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย ก็จบที่มหาลัยเจ้อเจียง ก็ถือว่าเป็น 3 บริษัทสตาร์ทอัพที่ใหญ่มากๆของจีนเลยนะครับ ก็ล้วนจบจากที่นี่ ในด้านเกษตรกรรมเนี่ยที่มหาลัยเจ้อเจียงก็มีศูนย์วิจัยที่ชื่อว่า State Key Laboratory of Rice Biology เนาะที่มีการศึกษาเรื่องข้าวโดยเฉพาะนะครับและการรักษาพันธุ์ข้าวต่างๆ จากพวกแมลงการผลิตพันธุ์ข้าวต่างๆ เพราะว่าประเทศจีนเนาะก็อย่างที่รู้ว่าอุตสาหกรรมทางด้านเกษตรอันนึงที่ใหญ่มากๆก็คือเรื่องของการผลิตข้าว เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานวิจัยที่มหาลัยเจ้อเจียงเนี่ยก็เป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับประเทศจีน และก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ค่อนข้างมีคุณูปการต่อเกษตรกรชาวจีนเลยทีเดียวนะครับต่อมานะมหาลัยที่ 4 ของ C9 นะครับก็คือมหาวิทยาลัย ช่างไห่เจียวทงก็คือช่างไห่เจียวทงต้าเฉวียนะครับที่เราไปก่อนหน้านี้เนาะว่าช่างไห่เจียวทงเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับชีอันเจียวทงโดยที่เขามีรากฐานอยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้เหมือนกันเนาะโดยสถานที่ตั้งของช่างไห่เจียวทงปัจจุบันก็ยังอยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้นะครับโดยที่ช่างไห่เจียวทงถือว่าเป็นมหาลัยระดับที่ 47 ของโลกก็ค่อนข้างสูงทีเดียว สาขาที่โด่งดังของช่างไห่เจียวทงเนี่ยก็จะมีอันแรกคือเรื่องของ engineering ก็คือวิศวกรรม อันที่ 2 ก็คือ business school นะครับก็คือเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับด้านสอนเรื่องธุรกิจเรื่องการบริหาร โดยการก่อตั้งของช่างไห่เจียวทงเนี่ยก็คือเป็นมหาลัยแรกๆของจีนที่ใช้โมเดลการสอนแบบตะวันตก และมีการจ้างอาจารย์ชาติตะวันตกเนี่ยมาสอนด้วยเป็นจำนวนมาก เพราะอย่างก่อนที่จะมีช่างไห่เจียวทงเนี่ยมหาลัยจีนหรือสถาบันการศึกษาจีนในยุคโบราณเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องการท่องจำนะครับแล้วก็สอนพวกแบบปรัชญาขงจื้อปรัชญาการเมืองจีนแบบโบราณในยุคฮ่องเต้เนาะแต่ว่าช่างไห่เจียวทงเขาต้องการที่จะเอาโมเดลการสอนเนี่ยที่มันหนีห่างจากแบบโบราณเนี่ยเพื่อพัฒนาประเทศจีนให้มันทันสมัยเหมือนชาติตะวันตกมากยิ่งขึ้น อย่างพวกโมเดลการทำแลบการทำวิจัยเนี่ยก็เอามาจาก MIT เนาะที่ทำงานแลบที่แบบเป็นงานแบบ practical งานที่มันเป็นเน้นการปฏิบัติทำได้จริง ในมุมของวิศวกรรมเนี่ยที่ช่างไห่เจียวทงเนี่ยก็มีการพัฒนาระบบเรือสำรวจใต้ทะเลที่สำคัญมากๆ โดยศิษย์เก่าของเจียวทงเนี่ยได้พัฒนาเรือดำน้ำลำหนึ่งที่ชื่อว่าเจียวหลงนะครับซึ่งเป็นเรือดำน้ำจีนที่ลงไปดำน้ำลึกได้ถึง 7,000 เมตรใต้ทะเลซึ่งลึกมากเนาะและเป็นเรือดำน้ำที่ลงลึกได้สูงสุดเป็นอันดับ 2 ของจีนเนาะรองมาจากเรือที่ชื่อว่า Striver เนาะที่ลงไปถึง 10,000 เมตรแล้วนะครับแล้วก็ที่เจียวทงเนี่ยยังเป็นที่ตั้งของอันไท School of Management เนาะซึ่งก็คือโรงเรียนสอนธุรกิจอันไทเนี่ยที่ถูก Financial Times จัดให้เป็นโปรแกรม EMBA เนาะอันดับ 1 ของเอเชียและอันดับ 7 ของโลก ซึ่งโปรแกรม EMBA เนี่ยถ้าเล่าให้ฟังก็คล้ายๆกับโปรแกรม MBA ซึ่งก็คือเป็นโปรแกรมปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจ แต่อันนี้สำหรับคนที่มีประสบการณ์เยอะเป็นพิเศษเนาะอย่างเช่นคนที่ทำงานมา 10 ปีขึ้นไปเนี่ยและต้องการที่จะมาต่อยอดหา connection เพื่อเพิ่มความรู้กับตัวเองในการไปบริหารองค์กรเนี่ยก็มาเรียนที่ EMBA ของที่อันไทได้ก็จะมีชื่อเสียงเลยทีเดียว ต่อมาคือมหาลัยอันดับที่ 3 ของ C9 ก็คือมหาวิทยาลัยฟู่ตั้นนะครับหรือภาษาจีนคือฟู่ตั้นต้าเฉียโดยสถานที่ตั้งของฟู่ตั้นเนี่ยก็เหมือนช่างไห่เจียวทงก็คืออยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้นะครับโดยที่ฟู่ตั้นเนี่ยอยู่ที่อันดับ 30 ของโลกนะแล้วก็สาขาที่โดดเด่นเนี่ยอันแรกก็คือเรื่องของ international relation หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อันที่ 2 คือเรื่อง journalism ก็คือเรื่องของพวกวารสารศาสตร์เกี่ยวกับการแบบการเขียนงานเกี่ยวกับงานข่าวนะครับแล้วที่ 3 คือเรื่อง medicine ก็คือเรื่องของการแพทย์ โดยที่ IR เนี่ยดังที่ฟู่ตั้นเนาะเพราะต้องบอกว่าประวัติศาสตร์ของเมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นเมืองที่มีความผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมตะวันตกกับตะวันออกค่อนข้างเยอะนะครับ คือตั้งแต่ยุคต้นศตวรรษที่ 20 เนี่ยที่เมืองเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองที่มีชาติตะวันตกเนี่ยมันยึดพื้นที่ปกครองอยู่หลายชาติด้วยกันเนาะอย่างถ้าเกิดเราไปเที่ยวที่เมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ยพอดูพวกสถาปัตยกรรมเนี่ยก็จะเห็นว่ามีความเป็นยุโรปสูงอย่างหรือว่าอย่างไปที่โซนเดอะบันเนาะก็คือโซนท่องเที่ยวที่มีหอไข่มุก มี พวกตึกเก่าๆเนี่ยก็จะเห็นว่าตึกโซนนั้นเนี่ยเป็นตึกที่เคยเป็นของชาวฝรั่งเศสที่เขามายึดครองโซนนั้นนะครับทำให้พวกเกี่ยวกับปัจจุบันเนี่ยพวกวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยก็อยู่หลงเหลืออยู่ที่เซี่ยงไฮ้เป็นจำนวนมาก และปัจจุบันเซี่ยงไฮ้ก็ยังถือว่าเป็นแหล่งเกี่ยวกับพวกการทูตเกี่ยวกับพวกกงสุลใหญ่ต่างๆของประเทศต่างๆ รวมถึงพวกเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติเนี่ยก็อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ต้องมีการแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับนโยบายเรื่องเชิงด้านเศรษฐกิจเชิงต่างประเทศเนี่ยอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ทำให้ฟู่ตั้นเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเรื่องนี้และนักเรียนที่เรียนที่ฟู่ตั้นเนี่ยก็สามารถไปทำงานทั้งกงสุลต่างประเทศ หรือแม้แต่บริษัทต่างชาติเนี่ยที่เซี่ยงไฮ้ได้อีก หรือแม้แต่อย่างเรื่องวารสารศาสตร์เรื่อง journalism เนี่ยก็ดังที่ฟู่ตั้นเนาะแล้วก็มีโปรแกรมที่ร่วมมือกับมหาลัยต่างชาติค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นก็มีโปรแกรมหนึ่งที่มีการ co กับมหาวิทยาลัย LSE ที่อังกฤษ ฟู่ตั้นเนี่ยได้การจัดอันดับว่าเป็นโรงเรียนวารสารเนาะอันดับหนึ่งของประเทศจีนเลยนะครับซึ่งก็ไม่แปลกเช่นเคยที่บอกว่าเพราะว่าที่ฟู่ตั้นเนี่ยอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นแหล่งเศรษฐกิจกับนานาชาติเนาะทำให้ว่าต้องมีเรื่องการทำข่าวหลากหลายภาษาทำข่าวที่มันเชื่อมโยงกับนานาชาติค่อนข้างสูงทำให้เรื่องวารสารศาสตร์เรื่องมีเดียเนี่ยมีชื่อเสียงอยู่ที่ฟู่ตั้นนะครับหรือแม้แต่ด้านการแพทย์เนี่ยที่ฟู่ตั้นก็มีโรงพยาบาลในเครือที่โด่งดังเนาะอย่างโรงพยาบาลหัวชานและโรงพยาบาลจงชานเนี่ยทำให้นักศึกษาแพทย์สามารถทำการเข้าถึงงานวิจัยที่ทันสมัยของจีนได้นะครับและอย่างที่ฟู่ตั้นเนี่ยก็มีทำงานวิจัยเกี่ยวกับพวกโรคระบาดต่างๆ เช่นแบบโรคซาร์ในปี 2003 เนาะหรือแม้แต่อย่างโควิดในปี 2020 เนี่ยก็มีการทำงานวิจัยที่โรงพยาบาลของฟู่ตันค่อนข้างเยอะนะครับต่อมามหาลัยอันดับที่ 2 ของ C9 นะครับก็คือมหาวิทยาลัยชิงหัวหรือภาษาจีนคือชิงหัวต้าเฉวยอันนี้ก็เป็นมหาลัยดังของจีนนะที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันนะครับโดยที่ชิงหัวเนี่ยสถานที่ตั้งอยู่ที่เมืองปักกิ่งของประเทศจีนก็คืออยู่ที่เมืองหลวงเลยนะครับโดยอันดับโลกของชิงหัวเนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับโดยอยู่ที่อันดับ 17 ของโลก โดยสาขาที่โดดเด่นของมหาลัยชิงหัวเนี่ยก็มีเรื่องของ 1 คือวิศวะด้านที่อันดับที่ 2 คือเรื่องของ Public Policy หรือพวกนโยบายภาครัฐ โดยชิงหัวเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในมหาลัยที่เข้ายากที่สุดของประเทศจีนเลยนะครับ คือนักเรียนจีนคนไหนเนี่ยเป้าหมายสูงสุดของชีวิตเนี่ยถ้าเกิดเป็นด้านวิทยาศาสตร์ ด้านพวกเกี่ยวกับวิศวะเนี่ยเป้าหมายของเขาเลยคือต้องการเข้าชิงหัวให้ได้นะถือว่าเป็นความฝันของนักเรียนด้านสายวิทย์เลยด้วยซ้ำนะครับเปอร์เซ็นต์การสอบเข้าของมหาลัยชิงหัวเนี่ยถือว่าต่ำมากๆเนาะคือมีนักเรียนที่เข้าได้เนี่ยที่สมัครทั้งหมดเนี่ยไม่ถึง 0.1% นะซึ่งน้อยมากๆเทียบเท่ากับพวก Ivy League อย่าง Ivy League เนี่ยยังแบบ 4-5% 3-4% เนาะอันนี้คือ 0.1% น่ะคือน้อยมากๆ โดยส่วนของสาขาวิศวะเนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกชิงหัวถูกก่อตั้งขึ้นในยุคแรกๆเพื่อให้เป็นโรงเรียนเตรียมนักเรียนที่ได้รับการทุนการศึกษาเนี่ยไปเรียนที่อเมริกาในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยชิงหัวถึงกับได้รับฉายาว่าเป็น MIT of the East เนาะก็คือเป็น MIT แห่งชาติตะวันออก เพราะว่าโดดเด่นเรื่องทางด้านเทคโนโลยี โดยหนึ่งในงานคิดค้นสำคัญที่มีเกิดขึ้นที่ชิงหัวเนี่ยคือการสร้างเครื่อง HTR-10 ซึ่งเป็นเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ใช้แก๊สฮีเลียมเนี่ยในการทำความเย็นเนี่ยเครื่องแรกๆของจีนเลยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนาะเวลาสร้างพลังงานขึ้นเนี่ยจะถูกทำให้เย็นด้วยการไหลของน้ำเนาะคือน้ำเนี่ยจะทำให้ไอ้เครื่องมันเย็นให้มันไม่ overheat ถ้ามัน overheat เนี่ยมันก็จะพังและมันมีสิทธิ์ที่ไอสารกัมมันตรังสีของนิวเคลียร์เนี่ยมันจะรั่วไหลออกมาได้นะครับแต่ระบบฮีเลียมเนี่ยมันเป็นก๊าซที่ไม่ค่อยเปลี่ยนรูปแบบและความเย็นเนี่ยมันค่อนข้างคงที่เนาะทำให้มันปลอดภัยกว่าอุณหภูมิแบบเตาปฏิกรณ์แบบปกตินะครับถือว่าเป็นการคิดค้นที่ทำให้การผลิตพลังงานนิวเคลียร์ของจีนเนี่ยสามารถเป็นไปได้อย่างมีความปลอดภัยสูง อันนี้ถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมสามารถมาเสริมได้นะ แต่อันนี้คือเป็นสิ่งที่ส่วนตัวพอเข้าใจว่าระบบเนี่ยมันค่อนข้างมีความสำคัญกับการผลิตพลังงานนิวเคลียร์ของชาติจีนนะครับ ในส่วนของ Public Policy เนี่ยหรือว่าส่วนของนโยบายภาครัฐเนี่ยที่ชิงหัวก็โดดเด่นไม่แพ้กัน เพราะว่าต้องบอกว่าอย่างแรกคือชิงหัวคืออยู่ที่เมืองหลวงทางการเมืองของจีนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการ shape นโยบายภาครัฐเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยก็จะถูกส่งผลกระทบมาที่มหาลัยชิงหัวค่อนข้างเยอะนะครับและนักการเมืองดังๆของจีนหลายๆคนเนี่ยก็ล้วนจบจากชิงหัวเนาะอย่างเช่นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประธานาธิบดีคนปัจจุบันของจีนเนี่ยหรือแม้แต่หูจินเทาซึ่งเป็นประธานาธิบดีก่อนหน้าสีจิ้นผิงเนี่ยก็ล้วนจบจากที่มหาลัยชิงหัวทั้งสิ้นนะครับทำให้แนวคิดการสอนเรื่องนโยบายภาครัฐเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาจากพวกนักการเมืองเหล่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มี think tank ที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับนโยบายภาครัฐที่เป็นแหล่งวิจัยที่คอย feed พวกเกี่ยวกับความคิดต่างๆรวมถึงงานวิจัยต่างๆที่มาศึกษาเพื่อทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนจีนเนี่ยได้รับผลประโยชน์เพื่อเอานโยบายเหล่านี้ไปนำเสนอให้กับพรรคคอมมิวนิสต์จีนรวมถึงกับนำเสนอให้กับภาครัฐบาลของจีนด้วยนะครับสุดท้ายมหาลัยอันดับที่1ของ C9 ของประเทศจีนนะครับนั่นก็คือที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งหรือเป่ยจิงต้าเฉวียเนาะเรียกสั้นๆก็เรียกว่าเป่ยต้านะครับเป่ยจิงต้าเฉวียหรือเป่ยต้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นมหาลัยดังมากๆของประเทศจีนเนาะใครจะไปเรียนจีนต้องรู้จักแน่นอนโดยสถานที่ตั้งก็อยู่ที่เมืองปักกิ่งนะครับโดยอันดับโลกของเป่ยต้าเนี่ยอยู่อันดับที่14ของโลกเนาะและถูกยกว่าเป็นมหาลัยที่ดีที่สุดในประเทศจีนซึ่งเป่ยต้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมหาลัยที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองกับประเทศจีนเนี่ยมาเป็น100 ปีแล้วนะก็คือเก่าแก่อันดับ2ของจีนนะครับรองมาจากแค่มหาวิทยาลัยเทียนจินโดยที่เป่ยต้าเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในสมัยฮ่องเต้กวงฉือแห่งราชวงศ์ชิงในช่วงที่ฮ่องเต้องค์เนี่ยต้องการปฏิรูป100วันซึ่งต้องบอกว่าในยุคจักรพรรดิกวงฉือเนี่ยเป็นยุคปลายราชวงศ์ชิงแล้วโดยที่ยุคนั้นเนี่ยราชวงศ์ชิงเนี่ยเสื่อมโทรมเนาะประเทศจีนก็มีสงครามฝิ่นที่ชาติตะวันตกเนี่ยมาพยายามมอมเมาชาติจีนนะครับทำให้ช่วงหลังๆเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยไม่สามารถสู้กับชาติตะวันตกได้จักรพรรดิกวงฉือก็เลยพยายามที่จะแบบปฏิรูปเนาะที่จะทำให้ประเทศมันพัฒนาได้ กลับมาทันสมัยมากขึ้น แต่ก็ค่อนข้างสายไปแล้วแหละ แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าสถาบันเป่ต้าเนี่ยเกิดขึ้นในเป็นหนึ่งในนโยบายของจักรพรรดิกวงสุยที่ต้องการทำให้ประเทศเนี่ยทันสมัยมากยิ่งขึ้น และที่เป่ต้าเนี่ยยังเป็นแหล่งเริ่มต้นแนวคิดปฏิรูปของจีนเนี่ยหลายๆเหตุการณ์ อย่างเช่นการประท้วง May Fourth Movement เนาะในคือหรือการประท้วงวันที่ 4 พฤษภาของจีนนะครับที่นักเรียนเปต้าเนี่ยออกมาประท้วงรัฐบาลจีนและซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นรัฐบาลก๊กมินตั๋งเนาะซึ่งก็คือรัฐบาลชาติของจีนที่ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลนั้นเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ไต้หวันแล้วเนี่ยครับเพราะว่าต้องการให้รัฐบาลจีนเนี่ยไม่ยอมรับเงื่อนไขใน Treaty of Versailles เนาะก็คือเป็นสนธิสัญญาแวร์ซายที่นักเรียนกลุ่มเนี่ยรู้สึกว่าประเทศจีนเสียเปรียบ และรัฐบาลจีนยุคนั้นเนี่ยกำลังถูกเอาเปรียบอยู่ เพราะว่าตอนนั้นเหมือนกับว่ามันเป็นสัญญาที่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถยึดครองพื้นที่ในประเทศจีนได้ และนักเรียนเนี่ยรู้สึกว่ารัฐบาลจีนยุคนั้นเนี่ยกำลังขายชาติอยู่ ก็เลยมีการออกมาต่อต้าน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์การเมืองจีนเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเปต้าถือว่าอย่างที่บอกเป็นเป้าหมายสูงสุดของนักเรียนจีนหลายๆคนเนาะพอๆกับชิงหัว และก็มีฉายาเป็น Harvard of China เนาะก็เหมือนกับเป็นมหาลัย Harvard ของประเทศจีนนะครับ โดยสาขาที่โดดเด่นของที่เปต้าเนี่ยอันแรกก็คือเรื่องของสังคมศาสตร์เนาะมนุษยศาสตร์ แล้วก็จะมีเรื่องของเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ทางด้านธรรมชาติอีก โดยในด้านของสังคมศาสตร์เนี่ยต้องบอกว่าทางเปต้าเนี่ยมีอิทธิพลอย่างสูงเกี่ยวกับแนวคิดของการเมืองจีนอย่างที่เล่าให้ฟังเนาะอย่างเช่นช่วงในปี 1910 ถึง 1920 เนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวที่เรียกว่า New Culture Movement เนาะที่เหล่าบัณฑิตเนี่ยออกมาต่อต้านวัฒนธรรมโบราณของจีนและค่านิยมเก่าๆของจีนเนาะเช่นเรื่องเกี่ยวกับพวกปรัชญาขงจื๊อหรือพวกวัฒนธรรมโบราณที่นักเรียนเนี่ยมองว่าเป็นสิ่งล้าสมัยเนี่ยก็มีการเริ่มเคลื่อนไหวที่เปต้าและผู้นำคอมมิวนิสต์จีนหลายๆคนเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยก็เคยทำงานอยู่ที่เปต้าเนาะแล้วก็มีความสัมพันธ์กับเปต้าค่อนข้างลึกซึ้งนะครับอย่างเช่นหนึ่งในผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนอย่างหลี่ต้าเจาเนี่ยก็เคยเป็นบรรณารักษ์ทำงานอยู่ในห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเปต้าและเขาก็ยังเป็นผู้มีอิทธิพลแนวคิดให้กับเหมาเจ๋อตุงเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหมาเจ๋อตุงก็เคยทำงานเป็นผู้ช่วยบรรณารักษ์อยู่ที่เปต้าเช่นกัน ซึ่งนอกจากด้านเกี่ยวกับพวกปรัชญาทางการเมืองด้านเกี่ยวกับสังคมศาสตร์เนี่ยที่บอกว่าเปต้าก็มีชื่อเสียงด้านวิทยาศาสตร์ไม่แพ้กันนะครับ อย่างเช่นศิษย์เก่าของเปต้าคนหนึ่งเนี่ยคือถูโยโยเนี่ยซึ่งก็คือเป็นหนึ่งในผู้คิดค้น สิ่งที่เรียกว่าอาร์ทิมิซินินนะครับซึ่งเป็นยารักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคมาลาเรียเนาะซึ่งมันเป็นการที่คนคนเนี่ยเขาสกัดสารจากตัวพืชชนิดหนึ่งเนี่ยที่เอามาต่อต้านเชื้อโรคที่ถูกส่งจากโรคมาลาเรียเนี่ยซึ่งโรคมาลาเรียคือโรคที่โดนคนเนี่ยถูกเชื้อโรคจากการที่ยุงกัดจนมันเข้าไปในกระแสเลือดเนาะซึ่ง อาจารย์ถูโยโยเนี่ยก็คิดค้นสิ่งนี้ขึ้นทำให้หลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะรักษาโรคมาลาเรียได้จนอาจารย์ถูโยโยเนี่ยเป็นผู้หญิงจีนคนแรกที่ได้รับรางวัลโนเบลในปี 2015 นะครับก็ทำให้เห็นว่าเปต้าเนี่ยก็มีอาจารย์เก่งๆที่ทำงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ไม่แพ้กับที่อื่นๆเลยนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นการเล่าถึง 9 มหาลัยที่อยู่ในโครงการ C9 ของจีนนะครับซึ่งก็คือ 9 มหาลัยที่ท็อปที่สุดของจีนเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับหลายๆคนถ้าสนใจอยากไปเรียนต่อจีนเนี่ยสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้หลายๆคลิปเนาะเราเคยมีการพูดถึงเรียนจีนเนี่ยไปในหลายคลิปแล้วแต่วันนี้แค่อยากมาพูดให้ฟังและเปรียบเทียบให้ชัดเนาะว่ามหาลัย 9 แห่งที่เป็น C9 ของจีนที่ดีที่สุดเนี่ยมีที่ไหนบ้างและแต่ละที่เนี่ยโดดเด่นแตกต่างกันออกไปยังไงบ้างนะครับถ้าใครชอบ episode นี้และชอบอยากไปเรียนต่อจีนเนี่ยเข้ามาพูดกันได้เนาะเข้ามากดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็มาพูดคุยกันได้ว่าอยากไปเรียนจีนที่ไหนสนใจมหาลัยจีนที่ไหนยังไงบ้างนะครับเพื่อมาแลกเปลี่ยนกันเนาะโอเคขอบคุณมากครับทุกคนบ๊ายบาย